สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอามื้อนี้ มาตาม อ่าแนวทาง เจ๊นางไก่ย่างเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊นางไก่ย่าง อ่าเข้าเต็มเต็มเจ็ดหนึ่งเก้า ออกหนึ่งเก้าพี่น้องเนาะทะเบียนรถออกสองสาม เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเจ๊นางครับผมเนาะเอามื้อนี้เป็นยังไง อ่าให้พี่น้องรอติดตาม รับชมรับฟังนำกันครับผมเนาะที่ บ้านพ่อเพชรเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเพชรไก่ย่างส้มตำ วันนี้มาตามแนวทาง พ่อเพชรด้วยกัน เนาะแล้วก็ เจ๊นาง เจ๊นาง
ได้หมานมา
แตกอีกแล้ว แตกอีกแล้ว
ตัว รถแจเอ็นรถแจป่า
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมโอ้
รถแจป่าผ่านพระมันบ่เก็ตเก่ามันสิไป
โอ้
อ่า
เด้
โอ้
เฮ้ยป่าก็ยังมาป่ามันมีเก็ตรถอ่ะ
อ่า เจ๊นางบอกว่า แกป่าพี่น้องเจ็ดเก้าสั่นเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งอยู่หันละพี่น้อง
อ่า
อ่าเข้าอีกแล้วพี่น้อง
อืม
โอ้แม่นเกินเหตุ
หลวงพ่อหนึ่งก็เดินหกกันสิบเจ็ดเพิ่นก็กลับไปนำเพิ่นอีกคนนี้เออ
อ่า โอ้แม่นขนาดพี่น้อง
โอ้แม่นคักแม่นแน่ขนาดเลย
โอ้สวัสดีครับ
ครับ
อ่า
ครับ
มันจะไปทางไหน
คุณนะ
เออ
เจ็ดเก้าหนึ่งเข้าสองตัว
เออ
เจ็ดเก้าครับพี่ที่
ว้าย
มันจะไปทางไหนรถก็ยังมารถมันแก่ป่าป่า
คัน คันหนึ่งเป็น
โอ
ป่านี่มัน้มีเกต
โอ้รถแก้ปลามัน
แล้วก็ผ่านพระ
เออ
แล้วก็ผ่านพระพระก็เก้าเพิ่นว่าน่ะ
คันคัน เออ
โอ้
ท่านผู้เฒ่าเลยว่าก็เจ็ดเก้าตัวว่าซั่น
โอ้ อ
เออ
ว่าก็ซื้อน้ำเพิ่นอีกตัวเนาะ
เออื
ม
เออมันดีไปใส่บ่ดิ
เออ
โอ
อืม้
คันมันมันหนึ่ง
เจ็ดเก้าตัว
หนึ่งเป็นเจ็ดอีกเป็นสามตัวแตกตัวนี่
เออ
แม่น
ขั้นใส่เข้าไปหนึ่งเป็นเจ็ดคือเก่าเนาะ
โอ้ อ่า
สามตัวแตกได้เห็นแล้ว
โอ้
สามตัวแตกเลยเห็นเจี๊ยบชาแนลโฟเลย
เออโอ้พูดพี่น้องเอ้ย
หุ่มวุ่นเล่นวะ
แล้ว
อ่า
เออ
โอ้เอาเอาอยู่ความหนา
ครับผม
ตามต่อต่อไป
ความตา
นะ
ฮะ
ได้แล้ว
ในเรื่องตัวไหน
ฝันไป
เอา
ฝันแล้ว
เอา
อาจารย์เวียนฝันแล้วแต่ท่านก็ฝันแล้วแต่ยังไม่ได้บอก
เอาเอาให้แฟนแม่นางบอกกันให้แม่นางบอกกัน
เอาเอาเอาแม่
อาจารย์เห็นรถที่เก่าล่ะได้ขับรถที่เก่าล่ะ
ฮะ
ขั้นไหนวันนี้
ท่านกลับมาละ
เอา ไปได้ไหนวะ
ไปจังไหนค่อยขับไปใส่
อ่ะก็ไป
เฮ้ยสิบ่พอรถคันอื่นได้บ่จะเดีย
นะ ไอ้จักไปทางไหนรถน่ะ ขับไปขับไปแล้ว ข้างหน้ามันรถ เงื่องเบอร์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 ขึ้น
เออ
โอ้นางเงื้องบ้านนี่
แม่นหนาเงื่อง
ว้าย
สามศูนย์หกหนึ่ง
ทะเบียน
แม่น หนามันรถฟ้ากระโปรงเงื่องเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเอารถเป็นเอง เอารถมาส่งไงให้กูมันปิดพอดีว่าเด็กหน่อยทุ่มมันหนีไว้สัตว์จมให้ลูก
เออ
<laughs> ศูนย์พร้อมได้ว่า
ศูนย์ความมันนี่
ศูนย์แล้วว่าเขาปิดกับฟ้ากระโปรงรถยังของมาเดียวรถไปใส่แล้วก็ปิดให้กูพอดีเนาะสันกูขับมา
โอ
ฟ้ากระโปรงมันเงื่องขึ้นนะในความฝัน
้ โอ
อืม้ ฝากระโปรงหนาเงื้องขึ้นเบิบเบิบขึ้น
แม่นแม่น
โอ้
โอ้
ก็ตามศูนย์หกหนึ่งพิจารณาเอาเด้อ
ไฮซี่ตัวเลยงวดนี่
แม่น
โอ
ว่าข้างหน้าแล้วเจ๊ข้างหน้าไหมฝา
้ เออ
เอา
กระโปรงหน้าไหม
เออก็นั่นแหละพิจารณาเอาก็ยังมาบ่ตีก็ยังมา
เออ
เออ
ให้พิจารณาเอา
เอาทั้งหนามันก็สีมีสามศูนย์ตัวเนาะ
เออ
ตัวสามศูนย์หกหนึ่งยังมาเหล็ก
เออสามศูนย์กับหกหนึ่งคนตัวสองหางคนตัวมี
งวดนั่นก็ฟันศูนย์เก้า
อืม
เออ
มันกลับหลังเนาะเพิ่นว่า
เออ
อืม
งวดแรกก็ออกศูนย์เก้านะ
อืม
อืม
งวดที่ผ่านมาก็แก้ปลาก็เจ็ดหนึ่งเก้า
อืม
เออ
อืม
ก็ออก
แกป่าไปเห็นพระ
อืม
พระกะเก่าอยู่แล้วเพิ่นว่า
เออ
อ่า
เพิ่นยังผู้เฒ่าว่าพาผู้เฒ่าไปฟันตัวเล็กตัวใดเพิ่นถามว่าสักฟันฟันขับรถอันนี้แก้ป่ามีแต่ป่านิ่นเต็มเลยเราผ่านกับพระอัน
โอ้
อ
อาจารย์บ้านเฮานี่ล่ะว่าซั่น
ื
เออ
ว่า
ม
เอ้า ป่านก็เจ็ดตัวน่ะพระก็เก้าตัวเสียทำไมเจ็ดเก้าว่าซั่น
เออ
เออ
ก็เลยไปซื้อของเพิ่นเพิ่นก็ซื้อนำ
เออ
ผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นก็ซื้อนำเพิ่นว่าฉันฝันแม่นมันเลยถามเนาะ
เออถือน้ำเบิดบ้านอีกแล้ว
โอ้
แม่น
โอ
เพิ่นว่าก็เจ็ดเก้าตัวที่ตียังยากว่าซั่นว่า
้
เอาง่ายๆนั่นเตี้ย
เออ
โอ
ปลาเต็
้
มรถได้แม่ซั่นน่ะมีแต่ปลานิ่นเด้ว่าซั่น
เออ
เอาปลาก็เจ็ดเพิ่นว่าปลามีเจ็ดเพิ่นว่า
อ
เออื
มันผ่านพระพระมันก็เก้าเพิ่นว่าพระใหญ่เนาะอาจารย์ใหญ่เนาะอายุหกสิบเจ็ดแล้วกับห้าสิบเจ็ดมันบ่ที่ว่าน่ะอ่า
ม เออ เออเออ ครับ
เอออายุหกสิบเจ็ด
เออหก
กับ
อ่า
สิบเจ็ดกับห้าสิบเจ็ด
กับห้าสิบเจ็ดอ่า
อืม
หกเจ็ดกับหัวขึ้นกับเก้าเจ็ดคือเขา
เอาก็กลับไปน้ำพระผู้นั้นอีกก็ยังว่า
เออ
โอ
เออ
ก็ยังว่าขับแล้วก็กลับขึ้นไปน้ำ
้
เออ
เพิ่นอีกก็ยังว่าอยู่นั่นเด้
อืมอืมเมียนเมียน
โอ
แล้วบ่ไปสวนเพิ่นแล้วยังกลับขึ้นไปหาเพิ่นอีกก็ยังว่า
้
เออ
อืม
มันไปน้ำพระเอาหลอดเลย
เออกลับขึ้นไปน้ำพระเอาหลอดก็ยังว่าอยู่
อืมแต่ว่างวดก้อนนี่บ่ไปน้ำพระ
บ่ไปตัว
อ่า
กลับกลับขึ้น
กับถอยแล้วก่อน
อ่า
เออ
ถอยมาถอยมาแล้วก็กลับขึ้นไปน้ำเพิ่นอีก
อ่าอ่
เออ
ก็เลยเป็น
าศูนย์เก้า
เก้า
อ่างวดนั้น
กับหกศูนย์เด้เพราะว่าถอยแล้วเด้
เออเออ
อืม
ถอยเพิ่นแมันบ่
เออ
ว่าทางมันหน่อยเลยถอยขึ้นไปเพิ่น
อืม
ถอยแล้วแล้วพันเจ้าของเพิ่นบ่เดินหน้าเพิ่นกลับไปน้ำเพิ่นอีก
อ
โอ้
ก็เลยืว่าหนักศูนย์เก้ากับหกศูนย์
ม
โอ
อืม้
เพราะว่าเขาถอยเด้
งวดก้อนก็ได้เต็มเต็ม อ่างวดนี้
อืม
แรงว่า
ก็ได้เต็มเต็มอีก
งวดนี้ในฝากระโปรงข้างหน้าเปิด
โอ้
อืม
ต้องขี่รถไปศูนย์ให้ลูกเตี้ยว่ามัน บ่เช็ครถให้บ่เตี้ย
เอารถมันไปเฮ็ดงานเฮ็ดฝากระโปรงบ่ปิดให้แน่นบ่ว่าซั่นว่า
อ่าเพิ่งเงือบเพิ่งเงือบอยู่เตี้ย
ศูนย์เพิ่งเงือบเพิ่งเงือบขึ้นน่ะในความฝันศูนย์ว่าไปเพิ่งไงนี่ห้องเอาศูนย์
เออ
อี
เตี้ย
อีแล้วศูนย์โอ้โห
โอ้ศูนย์จะได้ปลุกกันพอนะ
โอ้เหลือไปเลย
เหลือแล้วศูนย์เนาะ
โอ้
โอ้สิบ่กำปั้น
เออ
ใส่กำแน่นๆใส่จักบาทนะ <laughs>
ต้องไปสีใส่ไป
อี
เออ
คือว่าศูนย์เนี่ยเนาะเนาะมันบ่เห็นหงเนาะมันฝากระโปรงมันเปิดศูนย์เนี่ยศูนย์
เออ
โอ
เนาะไปเอารถ้ไปแล้วมันบ่ว่าเพชรได้มันก็จึงบ่ปิดให้กันดีๆท่านครับไปฟ้ามันเปิดขึ้น
เออ
เป็นว่าเสด็จเต้นนะ
โอ
เออ้ ศูนย์จนเสด็จ
เออศูนย์เนาะ
จนเสียงอันไหายอยู่
เสียใจพร้อมเนาะ
อืม
โอ้
นั่นแหละมีศูนย์แน่
เอา
เออมีศูนย์แน่
สามศูนย์หกหนึ่งแหละ
สามศูนย์หกหนึ่ง
อ่าจับรถ
โอ
โอ้มันสิบ่
้สามศูนย์หก
สามตัวหน้าบ่เนาะบ่
เดี๋ยวมาหลอบเดี๋ยวมาหลอบรุ่นก็เห็นละถัดไปทะเบียนเขามาส่งละเขาเมียละ
เออ
โอ
เตี้ยโอ้ อืม
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ที่ครับ อืม
เออ
ปาดตัวปาดตัวพิจารณาเอา
ว่า เออ
กาพิจารณาเรื่องของแม่นั่ง
อืม
ไฮซี่ตัวพิจารณาเอา
เลยเนี่ย
อ่า
เจ๊นางไก่ย่าง ครับยูซีครับผม
อ่า ปะโตรถคันนี้สิกินเอาหมดปีตัวนี้ว่าเยอะนี่
เออ เออปีไก่ก็กินเบิดปี
เออ
เออปีนี้ก็เสียเบิดปีอีกอ่าตัว
อืม เอาเอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะสรุปให้
ฮะ
ฮะ
หกเจ็ดสามศูนย์หกหนึ่ง
หกเจ็ดสามศูนย์หกหนึ่ง
มัน
คือว่านั่นน่ะเนาะ
เอา
เอามักเด้ปลาเจ็ดเด้ปลาเป็นเจ็ดเด้มีหกตัวตาย
โอ้
อ่า
อยู่ในหัน ประเดี๋ยวหกศูนย์นำจ้ะ หกศูนย์นี่แหละนำ อยู่ได้ละอีน้ำไฟทะเบียนรถละไอ้บ้านรถ
ยังกับแปดเจ็ดบ่
แหมสามศูนย์หกหนึ่งมาแปดเจ็ดมาแต่ใส่อีก
เออ
ปลาไต่ไหม
ปลามันปลามันมีเกล็ดเด้
ปลาไต่
ปลานิ่นมีเกล็ดเด้คืองวดก่อนแกปลานิ่นเห็นบ่
อ่า อืม
แม่นแม่
แกปลานิ่นเต็มขั้นรถแบบผ่านกระพะ
อ่า ครับ
ตีผู้เฒ่าฟังเพิ่นว่า มันผ่านกระพะพาก็เป็นเก่ามันแกป่ามาป่าก็เป็นเจ็ดเพิ่นตีให้ง่ายๆนี่
อ่า
เออ
อย่างนั้นเจ
ผู้เฒ่า เพิ่นว่าเจ็ดเก่า
โอ
เพิ่นก็ถึกน้ำอยู่ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
้ โอ
วัน้นี้
วันนี้
เจตีเป็นตัวใดก่อน
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกศูนย์หกหนึ่งสามศูนย์
หกศูนย์ สามศูนย์
อ่า
แมนเท่านั้น
เพิ่มเติมมาจากทะเบียนรถก็คือหกเจ็ด
แมนหกเจ็ด ไปรุ่นมันมีหกเจ็ดเด้
อ่า
เอาง่ายๆพอฝัน
เพราะว่ามันตายหกตัวอยู่ในรถห้อง
โอ้ปลาตายหกตัว
แมนมันป่าตายเน่าอยู่ในรถหกตัว
โอ้
ป่ามันป่านิ่นนี่แบบมันมีเกล็ด
อ่าปลานิ่น
ก็เลยตีใส่หกเจ็ดในความเชื่อของเจ้าของบอกว่า
ครับ ครับผม
แต่ผู้อื่นจิตีจังใดก็แล้วแต่เนาะเอฟซีจิตีจังใดก็แล้วแต่เพิ่นแต่ว่าในความเชื่อของฉันเป็นตีจังซี่
เออเอาครับผม โอ้
อ่าเป็นตีใส่หกเจ็ด
อืม อืม
แต่ว่าผู้ใดเคยตี
หกเจ็ดหกศูนย์เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่ามันอันนั้นศูนย์มันนั่น
อ่า
ในป้ายทะเบียนรถนั่นละ
อันนี้เป็นสิ่งของเพื่อน
อ่า
นั่น
อืม
เจเพิ่นตีไปแล้วนี่
ตีหกศูนย์หกเจ็ดนี่แหละ
อืม
ตีไปยังที่ไรได้แต่แต่อันที่มันจะตีไปจังไหนเนาะ
แต่ว่าเอฟซีครับถ้าว่าปลาตายก็ตีไปอีกอย่างนึงก็แล้วแต่
อ่า
แมน
เพื่อน
อ่า
แมนแต่แต่ถ้าตีได้หกศูนย์กับหกเจ็ด
แต่ว่า
เออ
อืม
หรือไม่ก็จะศูนย์หกเจ็ดก็ได้
อ่า
ไอ้ยา
เนาะ ว่ามันแล้วสักที
เออ
โอ
โทษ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 วันนี้เสียสามตัวได้วัน
้ เออเออ
เออ
หัน
เออ
วันหันสองตัวเนาะ
ก็จะศูนย์หกเจ็ดนี่แหละล่างอยู่สามศูนย์ก็มาดู
โอ้เอาวนอยู่ในทะเบียนรถนี่เนาะเจ๊เนาะ
ว่าอยู่ได้นี่ละเอออยู่ได้นี่ละว่าไปใส่ดอกไปเบิ่งรถอ่ะ
โอ้เอาครับผม
มาแล้ว
ศูนย์หกเจ็ด
นั่น
อ่า
แขนเป็นแขนด้วยพี่น้อง เอฟ ซีอ่ะขอบคุณขอบคุณเก๋ครับพี่น้อง
อืม
จ้า
เอฟ ซี ครับ
อ่าครับผม
เฮ้ยอีจะเป็ดเถอะเนาะ
อ่าสรุปครับผมแอดมินจะสรุปให้ได้พี่น้องเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางเจ๊นางไก่ย่างครับผมเนาะทะเบียนรถที่เพิ่นฝันเกี่ยวกับสามศูนย์หกหนึ่งพี่น้องฝันเกี่ยว ฝันต้องวัดกับฝากระโปรงข้างหน้าเปิดขึ้นครับผม เนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ตัดเอาแต่ว่าล่าสุดได้ยินข่าวว่าปลาตาย หกโต อยู่หลังรถครับผม เนาะเพิ่นได้ตีเป็นอ่า เจ็ดครับเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ด เนาะ อ่าเพิ่นเน้นตัวนี้แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าพี่น้องเนี่ยผู้ใดตามแนวทางก็นี่แหละหกเจ็ดหกศูนย์สามศูนย์ อ่าหกหนึ่งครับทะเบียนรถตัวนี้นี่พี่น้องตัดออกมาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอยากได้เอ่อแคนๆเม็ดเดียว เนาะสำหรับเจ๊นางไก่ย่างงวดนี้เป็นงวดที่สามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับปีหกแปดเนาะยังบ่ทันหลุดเด้อพี่น้อง อ่าฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมทุกคนขอให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆนำกันครับสำหรับเจ๊นางไก่ย่างส้มตำอุดร สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ